สวัสดีค่ะทุกคน และวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมมือถือที่ภาพสวยเยี่ยวราดตาแตกอยู่แล้วทุกคน นั่นก็คือ Immortal Kingdom ซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะทุกคนว่าเกมมือถือสมัยเนี้ยเขาทำได้ภาพสวยมากไม่แพ้คอมเลย ซึ่งเกมนี้นะคะจะมีอาชีพทั้งหมด ห้า อาชีพด้วยกัน อาชีพที่ หนึ่ง คือนักเต้น บอกเลยตัวเนี้ยคือกระเทยมากกระเทยชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นนักเต้นสาวดาวยั่วยั่วบทยั่วบท ซึ่งอาชีพนี้นะคะ ก็เล่นได้แต่ตัวผู้หญิงเท่านั้น เพราะว่าถ้าผู้ชายมาเต้นเลื้อยไปเลื้อยมาแล้วก็กระตุ้นแน่นอน อาชีพที่ สอง คือนักฆ่า ซึ่งอาชีพนี้นะคะจะเป็นอาชีพที่โจมตีเดี่ยวได้รุนแรงมาก และตัวละครก็จะเล่นได้แค่ตัวผู้ชาย ซึ่งเหมาะกับชายแท้เล็บเจล เก้งหวาน ชายตุ้งติ้ง และสาวประเภทสับที่อยากรับบทเป็นสายลับนาตาชาสาวโรมานอฟก็เล่นได้นะคะ อาชีพที่ สาม คือนักดาบก้ามปู อาชีพเนี้ยคิดว่าเหมาะกับชายฉกรรจ์หรือกระเทยที่อยากรับบทปกป้องผู้ชาย ซึ่งอาชีพเนี้ยก็โจมตีได้ทั้งหมู่ทั้งเดี่ยวแบบรุนแรงมากเลย อาชีพที่ สี่ คือนักเวท ซึ่งอาชีพเนี้ยกระเทยต้องเล่นเพราะกระเทยเท่ากับ mage ด้วยความที่เป็น mage สาวดาวยั่วเนี่ยอาชีพนี้จึงโจมตีหมู่ได้แรงมากๆ และอาชีพสุดท้ายคือมือปืน ซึ่งอาชีพเนี้ยสามารถเล่นได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิง แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเล่นได้แค่อีเตี้ยขาสั้นเท่านั้นนะคะทุกคน ใครที่อยากแอ๊บว่าตัวเองเนี่ยเด็กตลอดเวลา ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยอายุ สามสิบ บวกแล้วเนี่ยก็สามารถเล่นอาชีพนี้ได้นะคะ เหมาะอยู่ ซึ่งอาชีพนี้เนี่ยโจมตีหมู่ได้โคตรของโคตรแรง และด้วยความที่เรานั้นสวยและพราวเสน่ห์มาก แน่นอนแจ๊จะเลือก mage นั่นเอง <laughs> เฮ้ยว่าบาปอย่าบอกนะว่าระบบแต่งตัวคือแต่งตัวได้ตามใจฉัน เอาผมทรงไหนดีอะ เอาเป็นเอ่อผมสั้นแล้วกันนะทุกคนจะดูแบบว่านักเวทลายๆเปรี้ยวๆเยี่ยวล่าสีผมก็เอาเป็นสีแบบให้ดูแบบว่ามีพลังเยอะๆดูเป็นนักเวทที่เก่งกล้า นั่นก็คือสีขาวนั่นเอง หรือเอาง่ายๆก็คือเก๋และส่วนหน้าตาเฮ้ยปรับได้เยอะอยู่นะ ขั้นแรกเลย เปิดหัวตาต้องมา เพราะว่าผู้ชายชอบตาโตๆเบิกกว้างๆเหมือนไข่ห่าน หางตาก็ต้องมีการกรีดด้วยมีดลงอาคมของหลวงปู่บ้านยาง ตาจะได้ดูกว้างๆ เปลือกตาก็ต้องมีการเย็บเบิ่งขึ้นไปให้ตาเรานั้นดูตกใจอยู่ตลอดเวลาเหมือนตกใจหน้าตัวเอง ขนาดของตานั้นต้องใหญ่และกลมเหมือนถุงอัณฑะของหมาข้างถนนอายแชโดว์ก็ต้องเป็นสีที่บางเบาดูเป็นธรรมชาติ จมูกต้องทรงนี้เลย ทรงฉีดหน้าผากแต่ไหลมาที่จมูก และปลายต้องดูเชิดตลอดเวลา เชิดไปเชิดมาระวังคนข้างๆจะตบเอานะ ส่วนปากก็ต้องอวบอิ่มแล้วก็มีความเป็นกระจับมาสด้า และสีของปากนั้นต้องดูเป็นธรรมชาติ feel แบบสาวแรกแย้ม เสร็จแล้วเป็นไงสวยเชียร์และภาพของเกมนะคะทุกคน โคตรของโคตรสวยอีหอยตาแตกมาก เราสามารถเดินได้ตามใจฉัน หายตัว เป็นไงตอแหลไม่ไหว ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เล่นง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เราคลิกที่ quest เนี่ย มันก็จะทำการวิ่งตอแหลไปทำ quest ให้เองเลย และเกมนี้นะคะ ก็มีพากย์ไทยด้วย แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าพวก เอ็น พี ซี เนี่ยพูดมากมากหรือแม้แต่ว่าตัวละครเราเองเนี่ยก็พูดน้ำไหลไฟดับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าอุ้ยรำคาญพูดมากจังเลย เราสามารถไปที่ตั้งค่าแล้วก็ปิดให้มันพูดน้อยลงได้ การต่อสู้เนี่ยเราสามารถให้มันตี auto เองก็ได้ หรือถ้าเราอยากจะตบบอสเองเนี่ยเราก็สามารถบังคับแล้วก็ใช้ skill เองได้ด้วยเผื่อลองอยากเป็นนักเวทสาวพราวเสน่ห์จะได้มี feel ในการเล่น แต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอ๊ยฉันต้องทำงานฉันต้องเรียนเนี่ยเราก็สามารถปล่อย auto ให้มันตีเองได้หมดเลยนะคะ และถ้าใครถามว่าโอ๊ยพี่คะทำไมมันมีแค่ตี monster เหรอคะแน่นอนว่าเกมเนี้ยไม่ได้มีแค่ตี monster โง่ๆแต่ยังมีระบบอีกมากมายอาทิเช่นระบบ dungeon ซึ่ง dungeon เนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองอย่างคือ dungeon แบบเดี่ยวกับ dungeon แบบกลุ่มใน dungeon เนี่ยก็จะ drop ของอัปเกรดต่างๆซึ่ง dungeon เดี่ยวเนี่ยก็จะเข้าได้แค่คนเดียวส่วน dungeon แบบกลุ่มเนี่ยเราก็ต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อนแล้วก็ลงไปตี monster มันหน้าใน dungeon เดี๋ยวแจ๊สจะมาลองลง dungeon เดี่ยวให้ดูนะคะซึ่งความยากเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคลาสของมันเลยแต่ถ้าเรามีค่าพลังที่มากพอมันก็กระจอกมากซึ่งใน dungeon เนี่ยเราก็ต้องตี monster ไปเรื่อยๆจนถึงประตูแล้วก็ต้องทำลายประตูไปและข้างในก็จะเจอกับบอสและพอเราฆ่าบอสเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของมานั่นเองและ dungeon แบบกลุ่มเราต้องตั้งปาร์ตี้แล้วก็มีเพื่อนลงไปถึงจะลงได้นะคะซึ่งบอกเลยว่าง่ายมากๆพวกเราเนี่ยก็จะช่วยกันทำ damage เรื่อยๆนะคะแต่เออทำไมเหมือนกูทำ damage คนเดียวเลยวะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีระบบบอสโลกด้วยซึ่งระบบนี้นะคะเราสามารถลงไปเพื่อหาอุปกรณ์หรือ item ต่างๆเพื่อเพิ่มความสามารถให้ตัวละครรวมไปถึงอุปกรณ์ระดับสองดาวที่ใช้สวมใส่ตัวละครในแต่ละขั้นด้วยและก็สามารถนำไปอัพคุณภาพได้เช่นจากสองดาวเป็นสามดาวจากสามดาวเป็นสี่ดาวหรือจากสี่ดาวที่เป็นสี่ดาวที่ดีกว่าเดิมซึ่งบอสเนี่ยเราสามารถลงคนเดียวหรือว่าจะชวนเพื่อนลงก็ได้และการตีบอสเราก็จะสามารถตีได้เรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะเบื่อเลยนะคะทุกคนและมันก็จะแสดงค่า damage ด้วยว่าเราเนี่ยทำ damage ได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำค่าพลังให้ตัวเองมากๆจะได้ไม่อายผู้ชายที่มาด้วยและถ้าใครสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมพี่แจ๊ดลงดันคนเดียวแต่มีตัวอะไรเดินตามตูดมาต้อยๆจริงๆแล้วเนี่ยมันคือระบบจิตนักสู้หรือง่ายๆก็คือคู่หูที่จะไปรบกับเราทุกที่นั่นเองนะคะซึ่งมันก็จะมีจิตนักสู้หลายดาวเลยและแน่นอนดาวเทพๆก็ต้องมาพร้อมกับการสุ่มและด้วยความที่ดวงเรานั้นมันบ้งเราจะสุ่มได้ยังไงคะพี่จ๋าเฮ้ยสีทองออกตัวหนึ่งว่ะและถ้าใครคิดว่าดวงตัวเองนั้นเน่ามากๆเนี่ยก็อย่าลืมเล่นกิจกรรมเป้าหมายเจ็ดวันนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะสามารถทำภารกิจได้ในแต่ละวันซึ่งจะมี item ที่ใช้สำหรับการปลุกพลังจิตนักสู้ลิลลี่ให้เป็นระดับ ยู อาร์ ได้สวยไม่ไหวกระเทยมากและไม่ใช่แค่นั้นยังมีระบบ rune ที่เราสามารถเอา rune เนี่ยมาเพิ่มประสิทธิภาพในตัวเราได้มากขึ้นด้วยโดย rune เนี่ยก็จะหาได้จาก dungeon rune นะคะระบบกิลบอกเลยว่าระบบเนี้ยมีอะไรให้ทำเยอะไปหมดเลยมีสกง skill มีการ guild วง guild war แต่ว่าแจ๊ดอะไม่สามารถเล่นได้เพราะว่าไม่มีใครรับเข้ากิลเลย ถ้าใครอยากรู้ว่าสนุกขนาดไหนเนี่ยก็ต้องไปรอเล่นในตอนที่มันเปิดนะคะและนอกจากนี้ยังมีอีกระบบหนึ่งที่ตอแหลตอแหลนั่นก็คือระบบปลุกพลังก็คือเราสามารถปลุกพลังตัวเองเนี่ยให้เก่งขึ้นได้ด้วยโดยฉายาเนี่ยก็จะเปลี่ยนด้วยนะคะและการที่เราจะสวมใส่ชุดแต่ละขั้นได้นั้นเราต้องทำการปลุกพลังในแต่ละขั้นที่เราจะต้องสวมใส่ชุดนั้นก่อนหากเรายังไม่ปลุกพลังเนี่ยจะไม่สามารถสวมใส่อุปกรณ์ในขั้นนั้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการปลุกพลังก็สำคัญมากๆและอีกระบบหนึ่งที่แจ๊ดชอบมากและภูมิใจนำสนองนั่นก็คือระบบแต่งงานซึ่งบอกเลยว่าตอนที่แจ๊ดเล่นไปเล่นมาเนี่ยอยู่ดีก็มีคนแต่งงานกันเราก็เลยไปงานแต่งเขาซึ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวชื่อก็คือ อิจฉาอีลิเดียจังเว้ยดูเหมือนว่างานแต่งงานเนี่ยมันจะเชิญคนทั้งเซิร์ฟมาได้เลยนะคะและไม่ใช่แค่นั้นในงานแต่งเนี่ยของฟรีก็แจกช้ำไม่ไหวแจกแบบโอ๊ยแจกอะไรขนาดนั้นนะแม่และอยู่ดีๆในขณะที่เรายืนตอแหลไปวันๆในงานแต่งงานก็มีชายหนุ่มร่างโตมายืนข้างๆเราก็เลยทักไปหาเขาว่าดีจ้ามายืนข้างๆอ่ะมีใจอ้าเปล่าผู้ชายตอบกลับมาว่าใจไม่มีครับมีแต่ปืนขอดูปืนหน่อยได้ไหมไม่ครับเราห่วงไม่ต้องห่วงนะเราก็มีปืนเหมือนกัน <laughs> และไม่รอช้าเราก็เลยอ่อยทันทีว่าเราสองคนได้เจอกันในงานแต่งงานเนี่ยน่าจะเป็นเนื้อคู่แน่เลยเราโสดนะแต่งงานกันไหมและผู้ชายก็ตอบกลับมาว่าแต่งครับว้ายได้ผัวแล้วทุกคนและพอเราดีผู้ชายได้แล้วเนี่ยเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็เดินกันมาแต่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะนี่หล่อนพรากผู้เยาว์หรือเปล่านี่แกแต่งงานกับเด็กเหรอคุณตำรวจคะช่วยด้วยค่ะมีคนพรากผู้เยาว์ค่ะและระบบแต่งงานนะคะเราสามารถแต่งงานได้เมื่อตัวละครถึงเวลสองร้อยและเมื่อทำการแต่งงานแล้วเนี่ยจะได้รับคุณสมบัติเพิ่มและสามารถลง dungeon เฉพาะคู่รักเท่านั้นที่ลงได้และใน dungeon จะได้รางวัล item หนึ่งในนั้นจะมีชิ้นส่วนของจิตใจเมื่อสะสมหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะสามารถแลกทายาทได้และแหวนเนี่ยก็ยังเพิ่มค่าพลังลบด้วยนะคะทุกคนไม่แต่งไม่ได้แล้วปะและแล้วก็มาถึงงานแต่งงานของเราจนได้นะคะบอกเลยว่าการจัดงานแต่งงานเนี่ยมันมีให้เลือกหลายระดับด้วยนะจัดแบบคนรวยๆคนกลางๆหรือจัดแบบถูกๆแต่แจ๊ดเนี่ยเลือกอันกลางมานะและต้องบอกเลยนะคะว่างานแต่งงานเนี่ยโคตรเปลืองเงินเลยเราต้องซื้อของแจกคนในงานด้วยอ้ายกูไม่ได้แต่งเลยเออ และถ้าใครอยากลองเล่นเนี่ยก็สามารถเล่นได้ทั้งมือถือแล้วก็โปรแกรมจำลองช่วยเล่นในคอมเลยนะคะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยตอนนี้เกมยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะส่วนรายละเอียดต่างๆเนี่ยสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Immortal Kingdom เลยนะคะแล้ววันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาแล้วนะคะบ๊ายบาย